อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 29 นะครับ 29 มีนาคม 2024 นะครับ คลิปนี้ขอเข้าสู่คลิปเส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ 2023-2024 นะครับ ก็จะพูดโฟกัสเฉพาะทีมที่น่าจะได้แชมป์นะครับเราทราบกันอยู่แล้วแหละ มีอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างจ้าละหวั่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ เส้นทางของแชมป์เนี่ยฮะก็จะเหลืออีกไม่กี่นัดแหละประมาณ 7 8 9 นัดนี่แหละ ก็อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดบ้านนะจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับออกไปเยือนนะครับไม่ใช่เปิดบ้านขออภัย ซึ่งทางกูรูก็บอกว่าจะไปตัดแต้มกันเองอะไรประมาณนี้ถูกต้องครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้การช่วงชิงอันดับที่1เนี่ยเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเพราะว่าทีมใดชนะมันก็มาไล่กับลิเวอร์พูลกันอยู่ดีอะไรประมาณนี้ ลิเวอร์พูลก็ใช่ว่าจะงานเบานะครับในนัดนี้ไปพบกับไบรตันนะครับ ตามสถิติไปลองไปเปิดดูครับเดซาบี้เนี่ย มีแต่น็อกกับเสมอลิเวอร์พูลแล้วไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูลนะครับเดซาบี้ที่ทำทีมไบรตันมาเนี่ยก็แปลกๆดี <laughs> พูดถึงเดซาบี้เนี่ยฮะก็ มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะหากว่าไม่ได้อาซาบี้อลองโซนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น มี เขาก็เชียร์ให้เดซาบี้เข้ามาคุมจริงๆแอดบอกตามตรงเลยนะครับแอดอยากได้ครับอยากได้เดซาบี้ว่าบอลในจินตนาการเหลือเกินนะครับคือสแกนบอลมาตั้งแต่แดนหลังเลยครับชอบมากเลยชอบจริงๆเลย อยู่ที่ทักษะของนักเตะถ้านักเตะได้เนี่ยมันทำได้จริงๆนะ ถ้าทักษะของนักเตะเนี่ยกล้าเล่นกล้า ทุ่มเทแล้วก็ผิดพลาดน้อยเนี่ยมันทำให้ฟุตบอลเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็เหนือจินตนาการมากเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยแอบเชียร์อยู่ แต่ว่าทาง ไม่ว่าจะเป็น FC ของลิเวอร์พูลหรือว่าเป็น เดอะคอปทั้งหลายเขาต้องการซาบี้อลองโซแอดด้วยคนนะฮะต้องการแต่ว่าก็แอบเชียร์เดอซาบี้อยู่ ก็ตามสถิตินะครับลิเวอร์พูลยังไม่เคยชนะในยุคของเดอซาบี้นะครับไบรตันเนี่ยนกนางนวลเนี่ยฮะ เอามาดูแมนซิตี้นะครับยังเป็นการตัดแต้มกันนะครับก็เป็นการเปิดบ้านน่าจะเป็นของ แมนซิตี้ได้เปรียบนะครับเนื่องจากเป็นเจ้าบ้านแอดขอให้เสมอนะครับมันจะได้โฟกับทีมหงแดงสักหน่อยหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ห้ามอะไรกันไม่ได้ครับ <laughs> ก็แมตช์นี้เสร็จก็จะพูดถึงอีกหนึ่งแมตช์นะก็บลูตันทาวน์นะครับก็ อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์ในแมตช์ต่อไปแล้วก็ คือจะน้อยหน่อยว่างั้นเลยแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับดาบคู่ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะยากหน่อยเจอแอสตันวิลล่าดังนั้น งานหวานเจี๊ยบเนี่ยจะอยู่ที่อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลถ้างั้น แมนซิตี้จะหนักหน่อย เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อาร์เซนอล ต้องหากต้องการแชมป์ต้องเอาชนะให้ได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าให้เป็นผลดีกับลิเวอร์พูลเนี่ย อาร์เซนอลและแมนซีต้องเสมอดีที่สุดอย่าไปตัดแต้มกันเลย เสมอแล้วก็จูงมือกันไป <laughs> เดี๋ยวแฟนคลับทางนู้น ก็เอารักใครเชียร์ใครไม่ว่ากันนะครับแอดก็โดนล้ออยู่ตลอดแหละ ก็มีความสุขครับมีความสุขรักกันเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปตารางล่าสุดแอปเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะลองติดตามรับชมนะแอดใส่ดนตรีไว้เพื่อให้ FC ที่น่ารักของแอดเนี่ยได้รับชมได้ทันแค่นั้นเองแหละ ก็ชมเป็นเขาเรียกอะไรชมเป็นบางตาเรียกน้ำย่อยก่อนวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า วันพรุ่งนี้ก็คิกออฟกันแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ